ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกดนะคะ วันนี้นะนี่ แอดไปเก็บหอยมาได้เยอะมากเลย โอเค อ่ะแอดเบนมีข่าวอะไรจะแจ้งค่อยวันนี้ ดูชุดค่อย โอ้ย อ่ะค่ะ ว่าไงคะแอดเบน
นี้ อัปเดตล่าสุด
แจ้งข่าวอะไร
ล่าสุดสาวปานโทรมาหาพ่อเปาแล้ว
โอ้ว่า
บอกว่าออกวันนี้
โอ
พาน้องน้องพันธุ์คุณหมออนุญาตออกวันนี้
้
แต่ว่า
อ๋อ
ก็รอคุณหมออะไรต่างๆ นานา เอกสารยา
อืม อืม
อืม
แต่วันนี้ได้ออกมาแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอ้อ่าดีใจด้วย
เพราะว่า เอ่อ อันนี้ก็อัปเดต อัปเดตมาจากคลิปของสาวปาน แล้วก็พอดีสาวปานเนี่ยก็โทรมาหาพ่อเปาด้วย
อืม อืม
ใช่ค่ะ ก็โทรมาแจ้งข่าวนี่แหละว่า
อืม โอเค
เอ่อ คุณหมออนุญาตแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆบ่
ก็ประมาณนี้
อืม
ก็น่าจะประมาณนี้
ก็หลังจากที่คุณหมอมาตรวจแล้วก็เอ่อเพื่อนก็จะให้ไปรับยาอะไรประมาณนี้อืมก่อนจะ
อืม ใช่ใช่เอกสารด้วยอะไรต่างๆนั่นแหละ
ใช่ ก่อนจะเดินทางกลับมา แล้วก็คงจะต้องมีใบนงใบนัดอะไรประมาณนี้อืม
แมน ใช่ค่ะก็ตรงนั้นก็จะมีการแนะนำอะไรเยอะเลยนะคะเพราะว่า
อืม
เอ่อน้องเขาเนี่ยเป็นเคสพิเศษอ่าพิเศษด้วยก็
อืมอืมอืม
คุณหมออาจจะต้องทำความเข้าใจกับคุณแม่ใหม่ในเรื่องการดูแลน้องด้วย
อืม
คิดว่านะ เพราะว่าเพราะว่าเราเราเคยเคยเห็นอะไรแบบนี้อยู่ ก็ก็เลยคิดว่าคุณหมอก็คงจะนั่นแหละดูแล
อืม
ในเรื่องนี้ก่อน ก่อนที่จะปล่อยให้คุณแม่กับน้องเนี่ยกลับกลับออกมาบ้านนั่นแหละ
อืม
ก็เป็นข่าวล่าสุดที่อัปเดตได้ในตอนนี้จริงๆอ่ะมานั่งเนี่ยมากินกาแฟ
ก็ อ๋อ
แล้วก็มา เอ่ออัปเดตกับแม่ออฟว่าสาวปานเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยได้ข่าวข่าวยังไงแบบไหนคืบหน้าอะไร
อ๋อ อืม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 
รอรอรอหมอออกใบรับรองแพทย์ให้มั้งสอง
นั่นแหละ เออพอดีเพิ่นก็โทรมา
อ๋อ
โทรมาแจ้งพ่อเปาแล้วอืม
บอก
แต่ละนาทีเดี๋ยวเขาจะมาส่งเฟอร์นิเจอร์วันนี้
เออก็ได้ยินอีกว่า
โอ้
จะมาส่งเฟอร์นิเจอร์ เออ
ข่าวดีพ่อเปาหู เออเห็นคลิปอยู่เมื่อวานนี้
เอาเลย
ป้าดีใจด้วยพ่อเปา ชุดใหญ่เลย
สี่ชุด
สี่ชุดโอ้จะไปไว้ตรงไหนเนี่ย
สี่ชุด โอ
สอง
คนละห้อง
้
สองชายเล็กหนึ่งแล้วไปบ้านนกดาวหนึ่ง
อ๋อโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเห็นคลิปอยู่ค่อยค่อยดูอยู่ฮะว่าอ้าวผู้ใหญ่ใจดีจัดให้ชุดใหญ่เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่า
ไม่รู้จะทันไปรับสาวปานหรือเปล่าเพราะว่าถ้าน้องได้ออกเร็วก็เดี๋ยวเพื่อนจะโทรอีกรถอีกคันไปรับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะรอนาน
อ๋อเพิ่นจะมาส่งบ่หรือยังไงไอ้ไอ้เฟอร์นิเจอร์เจ้าน่ะ
อืม
เพื่อนจะมาส่งมาแล้วค่ะถึงบ้านบึงทวายแล้ว
โอ้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรารอดูรอดูนะพอดีรอรับอ่าเฟอร์นิเจอร์พร้อมกันกับแม่ออฟ
ใช่ใช่ ก็นั่นแหละ ก็ถือว่า เป็นข่าวดีวันนี้ก็ดีใจกับสาวปานด้วย
ใช่
เพราะว่าเราเราเนาะพี่ๆน้องๆก็รอฟังข่าวดีเนี่ยแหละ
โอ้ อืม แม่น อ่ะโอเค
เมื่อวานก่อนก็ข่าวดีที่ว่าไม่ต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัดแล้ว
อืม
แล้วทีนี้ก็มาดีอีกทีก็คือน้องก็เริ่มฟื้นตัวแล้ว แล้วก็ลุกเดินอะไรเองอะไรได้นี่ก็ก็ดีค่ะดี แล้วก็ทีเนี้ยวันนี้ก็ นั่นแหละก็โทรบอกว่ามา
ก็ถือว่าเป็นอาการปกติของน้องอืม
ใช่ เข้าสู่ภาวะ
ก็
อืม
ไปวันจันทร์นะ
ปกติแล้ว
อืมก็รอแค่หมอนัดแล้วก็ไปตามที่หมอนัดนั่นเอง
คะยัง ยังแบบ
แล้วแม่พีน่ะมาแต่ไซส์คือเปียกประยอดอยู่
นะ โอเค นั่นแหละค่อยถึงไม่ค่อยว่ายังยืนอยู่
ประยำโตมาบอก
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเรารอรับเฟอร์นิเจอร์กับพ่อเปาไปเลยนะคะนะโอเค
ใช่แล้วก็รอรอกันไปด้วยเลย
อ่ะ
ไปโดยสารไปวันจันทร์ ไปวันจันทร์ไปเห็นน้องก็เออยิ้ม
โอ้ยยายยายไปรถรถพี่เก่งบอก
ใช่แล้วมากับแม่ออฟ
อืมอืมพอดีแม่ออฟไปช่วงบ่าย
ไม่ออฟไม่ออฟไปช่วงเที่ยงนี่แหละไปไปส่งของ
อม อ๋อ
แล้วฝนมันตกแรงเราออกมาไม่ได้
อืม
แล้ว ยายปางก็เรียกแม่ออฟเข้าไปรับเอา
อ
ไม่ได้เอาร่มไปด้วย
ืม
อ๋อก็ก็คือยายนี่ไปตั้งแต่วันจันทร์แล้วเนาะ
ใช่
ก็ไปทุกวันปะ
ไม่ไม่ทุกวัน
ก็
อ๋อ
วันนั้นก็ไป
ไปตั้งแต่พร้อมเราใช่ไหมแล้วก็พอดีวันจันทร์แกก็ไปดูไปดูอีกที
ไปดูเอาเสื้อผ้าไปให้แกอีก
อืม อื มอืมอืมอืม
แล้วก็
อืม
แล้วก็เห็นอาการ
ดีไปก็ยิ้มยิ้มแล้วเห็นยายก็ยิ้มแล้ว
บ่
เออยิ้มแล้วลุก
อ๋อ
เออ
นั่งแล้วก็แป๊บหนึ่งก็จะลงนอนลง
อ่า
อืม
ยายก็กินนมกินนม
ถามแกที่ว่าลูกสาวโทรมาอยู่วันนี้น่ะ
ฮะ
แม่ปานโทรมาหาอยู่บ่วันนี้
ปานโทรหาหรือยัง
อ๋อ
โทรโทรแล้ววันนี้ก็โทรแล้วบอกว่า
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวได้หมอมาตรวจก่อนแล้วจะโทรหาแม่ออฟ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อืม
ว่าแม่ออฟจะว่างหรือไม่ว่างก็เดี๋ยวคุยเอง
อืม จ้า
อ๋ออ๋ออืมอืม
อืม อืม
แกคุยเองแกบอก
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะยาย
ใช่ใช่
ใช่
เราเราเป็นแม่เนาะ
ดีใจดีใจที่ไม่ได้ไปกรุงเทพเพราะว่าตอน
เนาะ
อืม
ตอนจะเดินทางนี่นะมันจะทรมาน
มาใช่ใช่ใช่
ดูดูแกนอนสิแกนอนยังไงก็
อืม
อืมตาแกก็จน จะหลับ
เราเราได้ยินข่าวเรายังตกใจไปกับสาวปานแล้วเนาะว่าต้องได้เดินทางไกลเราห่วงห่วงตัวที่ตัวน้องนั่นแหละเพราะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ว่า มันจะถ้านั่งรถโดยสารเนี่ยมันก็โอ้ลำบากนะ
ไม่ ก็โรงพยาบาลก็ตามมาเพราะว่าลำไกลมัน
ใช่ อืม
โอ้ยมันทรมานอ่ะ
อืมอืม ก็
เออ
เห็นแล้วมันทรมาน
ถือว่าเป็นข่าวดีที่แบบอยู่ทางนี้เพิ่นรักษาได้เนาะก็อาจจะ
ใช่ใช่
ต้องไปรับการรักษาอยู่ที่สกลต่อเนื่องเรื่อยๆก็อาจจะ
ดี ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะ
ใช่ใช่อืม มันก็เป็นเป็นการสะดวก
อยากจะไปก็ปีหนึ่งสองครั้งครั้งหนึ่งแบบนี้
เออเออ
ใช่
ก็ได้เนาะ
อืม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่า เวลาเป็นมากระทันหันอย่างนี้แล้วมันไปไม่
อืม
คือคือทีนี้ถึงว่าจะฉุกเฉินยังไงก็ไม่ห่วงแล้วเพราะว่า
ได้
อืม
ใช่ใช่ที่นี่เขามีแล้ว
เอ่อคุณหมอเพื่อนพร้อมมาก
เราเรามีคุณหมอใกล้แล้วคือใกล้แล้วคือการเดินทางก็มันใกล้กว่ากัน
ใช่มีคุณหมอใกล้
อ่าถ้าเปรียบเทียบต้องเดินทางไปกรุงเทพ
ใช่
ก็ก็ดีใจที่หมอรามาเขาไม่ปิดกั้นวิชา
คือ อืมเพิ่นไม่นั่นอยู่แล้วอืม
เขา ก็ก็ให้มาข้อมูลอะไรก็ให้หมดให้หมดแล้ว
อ่า ใช่
ทีนี้เขาก็มีเครื่องปรับนะ
อ่า คือทางนี้ก็ขอข้อมูลเนาะ
กลัวกลัวว่าสายยางจะอุดตันเนาะแม่ปานว่ากลัวสายยางอุดตัน
อื ม
ทีนี้มันไม่ได้อุดตัน
อืม
อาจอาจจะมี
มันเป็นเป็นที่เครื่องปรับมันมันจะมีตรงนี้เนี่ย
อ่า
ก็ก็ธรรมดามันจะมีการคาดเคลื่อนบ้างเพราะ
อืม
ไม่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 ขาดเครื่องเลย
ว่า
แต่เครื่องนี้เวลาเข้าเข้าสแกนสมองน่ะ
อืม อ๋ออุโมงค์อุโมงค์
อื
ใช่แล้วเข้าไปแล้วเครื่องนี้จะหยุดทำงาน
ม อ
อ๋อ
ตอนเอ็กซเรย์ตอนที่เอ็กซเรย์นะ
ืมอืมอืมอืม เออก็ก็ฟังอยู่ในคลิปสาวปานอยู่
อุโมงค์เขาเรียกว่าอุโมงค์
ไม่เอ็กซเรย์ที่เตางอยน่ะ
คือมัน สายยางอ่ะมันเป็นการหยุดชะงักของการทำงานมันก็เลยทำให้เกิดน้ำขึ้นเยอะ
ใช่ อืม
ไม่มันมันไม่ทำงานเลยนะ
อืม อืมนั่นแหละมันหยุดไง
เกือบแล้วเนาะแล้วแต่
มันหยุดการทำงานไงประมาณ
แต่ก็ถือว่าโอเคตอนนี้
แต่
อืม
ก็
แต่สายมันไม่ได้ตันแต่เครื่องที่ปรับนี้เขาก็ปรับ
อ่า จ้ะ
ปรับใหม่แล้วก็
อ่ะก็ดีแล้วเนาะ
ปรับให้เร็ว
อ่ะดีดีข่าวดีโอ้
อืม ข่าวดีเราก็น้องพันธุ์ก็จะได้รักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านอืม
เพราะสายสายนี้ลงมาแล้วมาว่าตอนใส่นะ
อืม
สายนี้สายดีที่สุดแล้ว
อืม
อ๋อสายดีที่สุด
ใช่เอามาจาก
อ๋อ
ใช่เป็นสายที่ดี
อเมริกา
อืม
ที่สุด
อืม เพราะว่าสายก่อนนั้นที่ใส่ก็ได้ผ่าสิบเอ็ดครั้งนะใส่สายนี้แล้วติดเชื้อใส่สายนี้ก็ติดเชื้อ
อ๋อ
แล้วมาอยู่ที่สายนี้
อืม
สิบเอ็ดครั้งเลยนะเขาเจาะ
โอ
ใช่น้องโหผ่านร้อนผ่านหนาวมากเลยนะ
้ โอ้ ถือว่า
สุดยอดมาก
เนาะน้องเขาก็แข็งแกร่ง
ใช่
อืมแข็งแกร่งเพราะว่าอายุเท่านี้เนาะ
ใช่
เขายังโอ้ผ่านการผ่าตัดตั้งสิบเอ็ดครั้ง
ผ่าตั้งแต่แปดเดือนเก้าเดือนเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่ผ่าตอนนี้เนาะ
อ๋อผ่าผ่าตอนเด็กๆใช่ไหมเด็กเล็ก
ใช่
ใช่ใช่น้อย
เล็กๆเนาะ ถ้าแปดเก้าเดือนก็ยังเล็กเล็กอืมเล็กเล็กถือว่าเล็ก
พอนั่งรถเข็นเดินยันไปยันมานี่แหละเขาเริ่มเป็น
เล็กมาก อ๋อเก้าเดือนเริ่มคลานแล้วคลานพอดีคลานอ่ะแปดเก้าเดือน
ใช่ใช่ อืม
อืม อ่ะโอเค
แล้ว แกก็ยิ้ม
ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะ
อืม
โอ้โหสุดยอดมาก
ตอนตอนมานั้นมาพักที่ บ้านเขาเนาะบ้านญาติแหละ
อืม
บรรยายที่พื้นที่
เขาทาสีน่ะผ่าตัดออกมาใหม่ๆเขาทาสีวันที่นี้ติดเชื้ออีก
แพ้อื
เออ
ติดเชื้ออีกต้องเข้าไปเจาะใหม่อีก
ม อ่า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  แต่นี่ยังดีอยู่ที่ได้มาพักอยู่ที่บ้าน
โอ้ย อืม
อืม
มันตอนนั้นก็พอครั้งที่สองก็มันไม่ได้ทาสีมันก็ไม่เป็นไร
อ๋ออืมอืมอืมอ่ะโอเค
อันนี้ตอนนั้นมันทาสีสองครั้งสามครั้งน่ะ
อ่า
อืม
ออก
กำลังสิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราก็รอรับน้องพันธุ์ด้วยกันนะเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อ่ะรอรับขวัญกลับบ้าน
เดี๋ยวจะ รอเยี่ยมเนาะ
ใช่ใช่
รอเยี่ยมที่บ้าน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรารอดูเฟอร์นิเจอร์ของแม่อ๊อฟนะคะ อีกทีนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ โอ้โหชายเล็กชายใหญ่ชายกลางนะคะ แล้วก็มีของแพ็คคู่นะพ่อเปานะคะอ่าแม่ออฟด้วยนะคะอ่าดีใจด้วยค่ะ
เล็กใหญ่